มันหน่อย มันน้ำมันโหนมัน
มันโหนก
หน่อย มันน้ำมัน That's Elsa's words.
อ๋อเอลซ่าชอบพูดใช่ไหม
เอลซ่าเวิร์ดเดี๋ยวแม่ปุ้ยจะเอาไม้เรียวไปฟาด
แต่คำแบบนี้ไปจากหนู Why does everybody like get this kind of words like only from me?
เอ
คือ
อ
And
เอลซ่าสอนอะไรทารีน่ามั่งอ่ะ you สอนอะไร
เยอะคุณแม่
สอนอะไร
สอนแต่ทำแบบมันๆเชิด
Oh, what did you teach?
เออ
ๆหนูมีคลิปที่ทุกคนว่าร้องเพลงอ่ะคุณแม่ตั้งแต่วันที่เราไปเขาใหญ่กันวันแรก I have the video that we were sang a song, sing a song. Did you remember? I planned the camera to everybody and start from พี่สายป่านมาริยา that singing
อ่า
the bad romance singing
Yeah, that one I forget.
and then
<laughs> He's always like,
something.
โอ้
oh.
ทารีน่าร้องเพลง
โห
ทารีน่าร้องเพลงเพราะเปล่าทารีน่าร้องเพลงเพราะไหม you
ร้องเพราะร้องเพราะ
ร้องเพลงได้ไหม
No, no,
ร้องเพลงเพราะปอนบอกไปแล้ว มันจะชอบพูดว่ามันร้องเพลงไม่เพราะปอนบอกว่าออกไม่ได้ top 5 ต้องร้องเพลงได้ เพราะว่า have to work work ก็คือต้องร้องเพลงได้
no ร้องเพลงไม่ได้
เหรอโอ้ไหนขนมขนม
ค่ะ
ขนมร้องเพลงให้แม่ปุ้ยฟังหนึ่ง sentence ซิเพลงอะไร
Oh no, wait. เมื่อคืนนี้
อ่ะเมื่อคืนนี้
ไม่มีใคร
อะไรอีกอะ
อาจารย์ไม่ได้ I remember that song.
ไม่เคยรักใคร
Oh,
เพลงอะไร
เท่าพี่ คุย
ไม่มี
ไม่เคย
ใครเดา
ไม่เคยรักใครที่
เท่าพี่
เท่าพี่
ไข่นุ้ย
ใคร
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่นุ้ย
ไม่เคยรักใครพี่ใครใครหน่อย
เท่า
No, oh my gosh, ไม่ไม่
มาก เก่งมากเบ
โอ้ยฉันแบบ
You are the best เลย
เออเออ
Oh, I'm so shy.
นี่ แล้วเดี๋ยววันที่21แล้วก็มาปาร์ตี้กันนะ
ใช่ค่ะ